เฮ้ย เห็นแต่หาง อะไรเอ่ย ดูฮะ ตัวเมี่ยมๆเลย แอบมาทำอะไร นี่ดิฮะ เห็นแต่หาง ไปดูสิว่า เขาได้อะไรขึ้นมา โอ้โห พี่น้อง ได้ปลาดุกตัวโตเลย เนี่ยเนี่ยนะฮะ เข้ามาใกล้ข้างหลังก็ต้องระวังนิดหนึ่งเพราะว่า อาวุธที่สำคัญของเขาก็คือ นี่แหละหางนี่แหละนะ ดูฮะมันได้ปลาดุกตัวโตเลย นะก็เป็นวิถีชีวิตของเขาอะนะ เราคงไม่ไปยุ่งหรอก นะเนี่ย ปลาดุกตัวขนาด เขื่องเลยตัวใหญ่กว่าแขนนะเป็นกิโลเลยฮะนะ อืม โดนฮะ เก่งมากเมื่อกี้เห็นเขา จับปลาอยู่ที่คลองได้ยินเสียงตูมตามแป๊บเดียวขึ้นมาแล้ว พรุ่งนี้เวลากินก็จะกินบนบก เพราะว่า เขาจะใช้ พื้นนะใช้พื้นดิน ในการที่จะ กระแทกปลาเข้าสู่ แบบ ลำคอของเขา เขาจะไม่ได้เคี้ยวนะฮะ เนี่ย เขาก็จะมี เนี่ยมาหากินบนบกมาหาอะไรที่จะดันนะช่วยดันปลาเข้าคอ นะ นะ เขาจะใช้วิธีการกลืน โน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 ลงไปแล้วลงไปแล้วฮึบ ฮึบ ฮึบเฮ้ยเรียบร้อยเรียบร้อย เนี่ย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  อ่ะก็ ทำลำคอให้มันตรงนะ แล้วก็ใช้แรงโน้มถ่วง <laughs> ให้มันขย่อนลงไปเรื่อยๆ อ่าชูคอไปแล้วนะ กลืนกลืน คือที่นี่มันแหล่งอาหารเขาอุดมสมบูรณ์นะ เนี่ยเนี่ย ตั้งคอให้ตรงเขาไว้ ตรงเขาไว้ยืดคอเขาไว้ ยืดเขาไว้ นะ อาหารชิ้นใหญ่จะลงคอแล้วเนี่ย เนี่ยเนี่ยเขาค่อยค่อยค่อยยืดค่อยค่อยยืดนะ เดี๋ยวก็หาจังหวะนะ เดี๋ยวเขาจะเขย่าลงไป อ่ะยืดเขาไว้ยืดเขาไว้ เนี่ย ฮึบนี่ฮะ อ่ะค่อยๆขยอกลงไป อ่ะ มันมันมันใหญ่มากฮะ ปลาดุกตัวนี้ ไซส์แบบใหญ่จริงๆนี่แหละสวนนาเล็กก็จะเป็นแบบนี้แหละ นี่ เนี่ย นี่แหละ นั่นแหละเขย่าลงไปเอาให้หมด อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็พามาชมกันเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ